สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผม MRSilver สำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับตัวละครนี้เทพแห่งหิน Zhongli ผู้ดูแลลึกลับที่ได้รับเชิญจากห้องโถงแห่งการเกิดใหม่หวังเชงเขามีหน้าตาหล่อเหลาท่าทีสง่างามและมีความรู้เหนือคนธรรมดาสามัญถึงแม้จะไม่มีใครทราบที่มาของเขาแต่เขารู้มารยาทและกฎเกณฑ์เป็นอย่างดีเพียงนั่งอยู่ที่โถงแห่งการเกิดใหม่หวังเชงเขาก็สามารถจัดการพิธีแห่งสวรรค์และโลกมนุษย์ได้คติประจำใจ เงินส่วนตัวก็เป็นความคิดที่ดีนะน่าเสียดายที่ฉันลืมนึกถึงมันไปเลยนี่แหละก็เป็นตัวใหม่ตัวละครระดับ5ดาวนะฮะเทพแห่งหินต้องบอกเลยนะว่าผมเนี่ยเปิดในตู้ rate การันตีไปแล้วนะการันตีของเขาด้วยนะและดูผลที่ได้ครับผมวัดไป สีทองไหม ปึ๊บสีทอง
สีทองอ่ะ เอาเรื่องก่อน
ยี่สีทองตัวไหน เอาสีดาวมาไหมเนี่ย5 ดาว ตัวใหม่ มา5 ดาว
อีกอันหนึ่งเป็นอาวุธนี่คือจบแล้วนะ
โอ้
โอ้โห
ยโคตรช้ำได้โมนามาเฉย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่มีตัวละครของเขาเขาก็จะมีตัวละครในการทดสอบมาให้เล่นซึ่งผมก็จะเอาตัวละครในนี้มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับจริงๆอยากทำคลิปเกมนี้มากเลยแต่ตัวละครอัพก็ไม่เต็มสักทีเลยกะรีวิวท้ายๆอย่างนี้ไปนั่นแหละนะครับเพื่อให้เพื่อนๆรู้จักมากขึ้นนั่นเองสำหรับค่า status พื้นฐานตอนเลเวล80จริงๆช่วงนี้เพื่อนๆน่าจะอัปเกรดตัวละครขึ้นสู่90แล้วใช่ไหมแต่ให้ดูตอน80ก่อนแล้วกันนะครับพลังชีวิตของเขาจะอยู่ที่ 12,965 พลังโจมตีนะครับจะอยู่ที่221พลังป้องกัน651และความสามารถพิเศษของเขาจะบวกโบนัสความเสียหายธาตุหิน 21.6% และสำหรับตัวละคร Zhongli นะครับเด่นๆของเขาเลยก็คือเขาจะเก่งก็ต่อเมื่อเราอัปเกรดพลังชีวิตของเขาไปเยอะเดี๋ยวจะมีที่มาที่ไปนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดู skill ของเขากันสักหน่อยเลยดีกว่าเนาะเริ่มกันที่ skill โจมตีปกติ Rain of Stone การโจมตีปกติของเขาเขาจะโจมตีต่อเนื่องสูงสุด6ครั้งดูที่ตัวละคร1 2 3 4 5 6มันไวไปเนาะ1 2 3 4 5 6เท่และการชาร์จโจมตีเขาจะใช้พลังกายส่วนหนึ่งเพื่อพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วจากนั้นก็ทิ้งหอกหินลงมาอย่างเส้นทางที่เคลื่อนที่และจุดสุดท้ายราวกับฝนกระหน่ำเราก็กดค้างนะครับเนี่ยแบบนี้นะฮะ ปุ้มเราจะกดตอนตีไปแล้วก็ได้นะครับคอมโบอยู่แล้วก็กดอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันซึ่งมันมากนะฮะ <laughs> มีให้ลองบทของเขาอยู่ <laughs> นอกจากนี้นะครับก็ยังมีโจมตีพุ่งลงจากอากาศเขาจะกระโจนจากกลางอากาศลงมายังพื้นดินเพื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในเส้นทางการโจมตีโดยจะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเมื่อลงถึงพื้น ไม่มีอะไรมากครับโดดลงปึ้งแบบนี้เท่ๆส่วนค่าสถานะ skill ความเสียหายขั้น 1 52.8% อันนี้เป็นความแรงของ skill level 8 นะครับความเสียหายขั้น 2 53.2% ความเสียหายขั้น 3 นะฮะ 65.9% ความเสียหายขั้น 4 73.4% ความเสียหายขั้น 5 18.4% คูณ 4 ฮิตด้วยกันคือในช่วงที่เขาเตะหอกเนี่ยเขาสร้างความเสียหายถึง 4 ฮิตเลยนะและความเสียหายขั้นที่ 6 93.2% ต่อมานะครับความเสียหายชาร์จโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ 190% และการชาร์จโจมตีใช้พลังกาย 25 หน่วยด้วยกันส่วนความเสียหายพุ่งลงพื้นนะครับ 109.3% และมีความเสียหายพุ่งถึงพื้นจากที่ต่ำและที่สูงคือต่ำสุดนะฮะ 219% สูงสุดนะครับ 273% ต่อมาพรสวรรค์ที่ 2 หรือ skill ที่2นะครับ skill E Dominus Lapidis แนวเทือกเขาบนพื้นดินช่องระหว่างหินขนาดใหญ่ทั้งหมดนี้ล้วนเต็มไปด้วยพลังแห่งหินแต่คนที่สามารถขับเคลื่อนพลังเหล่านี้ได้นั้นกลับมีน้อยและหาได้ยากมาก skill นี้จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันถ้าเรากดแตะจะเรียกหินที่กระจายกระจายอยู่ทั่วทุกหนแห่งบนพื้นโลกและรวบรวมเรียงเป็นแนวสันหิน Stone Spire ทำให้เกิดความเสียหายหินเป็นวงกว้างนอกจากนี้ระหว่างช่วงเวลาที่คงอยู่จะทำการปล่อยคลื่นประสานกับวัตถุหินที่อยู่โดยรอบๆเป็นระยะระยะเพื่อสร้างความเสียหายธาตุหินแก่ศัตรูที่อยู่โดยรอบ Stone Spire นั้นถูกนับว่าเป็นวัตถุธาตุหินซึ่งสามารถป้องกันการโจมตีได้โดยจะสามารถมีได้เพียงแค่อันเดียวในช่วงเวลาเดียวกันอันนี้เป็นข้อจำกัดนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีกลุ่มดาวถ้าเราอยากสร้างได้2อันเนี่ยเราต้องมีกลุ่มดาวอย่างน้อยเลเวล1นะครับถึงจะสามารถสร้างได้2ก้อนด้วยกันเนี่ยเสาหินหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับเวลาผมกดแตะ E เขาจะเสกออกมา ซึ่งแน่นอนนะครับปีนป่ายได้นะ เวลาลงดันอะไรก็แล้วแต่นะครับกดปีนไปได้เลยชิวๆ แล้วเขาก็สร้างความเสียหายได้ด้วยนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ปักใส่ monster กระเพื่อมเห็นไหม กระเพื่อมนะครับสร้างความเสียหายไปเรื่อยๆตอนตกก็โดนตอนระเบิดก็ได้ นี่แหละครับผม อันนี้ก็คือ skill สำหรับกดนะแต่ถ้าเป็นรูปแบบที่ 2 กดค้างเขาจะกระตุ้นธาตุหินที่อยู่บริเวณรอบๆให้ปะทุขึ้นโดยจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ดังนี้สร้าง Jade Shield ขึ้นมาโดยปริมาณการดูดซับความเสียหายขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดของ Zhongli และเขาจะมีเอฟเฟกต์ดูดซับความเสียหายธาตุหิน 250% ซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายธาตุหินเป็นวงกว้างหากมีเป้าหมายที่มีธาตุหินอยู่ใกล้ๆจะดูดกลืนธาตุหินของเป้าหมายอย่างมาก2ตัวลองดูนะครับเรากด E ค่ะบึ้ม เนี่ยฮะก็คือการระเบิดหิน และสร้างโล่ดูดรับความเสียหาย เห็นไหม monster ก็จะตีไม่เข้าเลยนะฮะโกงไหม โอ้โหโคตรโกงนะฮะยิ่งถ้าเรามีกลุ่มดาวหนึ่งนะครับปัก2เสาสบายสบายเรียกได้ว่าตัวนี้เกือบเป็นอมตะนะฮะถ้าเล่นดีๆนะในส่วนของค่าสถานะ skill ความเสียหายแนวหิน 25.6% สอดประสาน 51.2% เวลา cooldown เมื่อกดนะฮะอยู่ที่ 4 วิ แต่ถ้าเรากดค้างจะอยู่ที่ 12 วิด้วยกัน ต่อมาความเสียหายกดค้าง 128% และปริมาณการดูดซับของโล่จะอยู่ที่ 2,311 และโบนัสปริมาณการดูดซับของโล่ 20.5% ของพลังชีวิตสูงสุด ระยะเวลาต่อเนื่องของโล่ 20 วิ และนี่แหละก็คือพรสวรรค์ skill ที่ 2 และก็มาถึงพรสวรรค์ที่ 3 skill ultimate หรือท่าไม้ตาย Planet Before เขาจะทำการเรียกดาวตกขนาดใหญ่ให้ร่วงลงมาเพื่อสร้างความเสียหายธาตุหินอย่างรุนแรง และทำให้เกิดการแข็งตัว ซึ่งผลแข็งตัวนี้นะฮะศัตรูที่อยู่ในสภาวะแข็งตัวจะไม่สามารถขยับตัวได้ เมื่อท่าไม้ตายเต็ม ตัวบุ้ม <laughs> โคตรแรงผมว่านะ เดี๋ยวก็มีคนทำความเสียหายนี้เป็นล้านได้นะครับ และก็การเก็บพลังงานของเขาง่ายมากๆ เอาไปอีกทีหนึ่ง Planet Before ค่าสถานะ skill ความเสียหาย skill อันนี้เป็น skill level 8 เหมือนกันนะครับ ความแรงจะอยู่ที่ 770%ส่วนระยะเวลากลายเป็นหิน 3.8 วิ cooldown skill 12 วิด้วยกัน พลังงานธาตุใช้ 40 นั่นเอง และท่าไม้ตายนี้จะโหดมากๆ เมื่อเราปลดล็อกกลุ่มดาวเลเวล 2 ได้ เพราะหลังจากที่เราใช้ Planet Before เขาจะมอบ Jade Shield ให้กับตัวละครที่ต่อสู้ในบริเวณใกล้เคียง คือเราจะได้โล่มาด้วยนั่นเองนะครับ มากันต่อนะครับกับพรสวรรค์ที่4 Resonance Wave เมื่อ Jade Shield ได้รับความเสียหายจะเกิดประสิทธิภาพที่แข็งแกร่งขึ้น ตัวละครที่ได้รับการป้องกันจาก Jade Shield จะเพิ่มประสิทธิภาพโล่ป้องกันขึ้น 5% เอฟเฟกต์นี้สามารถซ้อนทับกันได้สูงสุด 5 ครั้ง และคงอยู่ต่อเนื่องจนกว่า Jade Shield จะหายไป ต่อมากันที่พรสวรรค์ที่ 5 Dominance of Earth Planet Before จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเท่ากับ 33% ของพลังชีวิตสูงสุดของ Zhongli นี่แหละ Zhongli ถึงต้องเล่นเป็นสายเลือด ขนาดตัวละครที่มีให้ทดสอบนะครับ เขายังใส่ artifact ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ตัวละครยังโหดขนาดนี้ ถ้าเราใส่จัด full เต็มนี้น่าจะโหดกว่านี้อีกนะ ส่วนพรสวรรค์สุดท้ายนะครับ Arcana of Crystal เมื่อเราจะสร้างอาวุธประเภทหอกจะมีโอกาส 15%ที่จะได้รับแร่คืน อันนี้ไม่ต้องสนใจมากก็ได้ฮะ อยู่ที่ดวง และการจะสร้างหอกของเขาแปนก็ไม่ค่อยอยากจะได้สักเท่าไหร่เลยเนาะ มาดูในส่วนของอาวุธคร่าวๆนะครับ อาวุธที่แนะนำเนี่ยจะใช้แบบนี้ที่เขาแนะนำก็ได้นะ หรือว่าเราจะใช้หอกใหม่หอกเทพเอาก็ได้ แต่ผมว่าหอกเทพน่าจะได้ยากเกินไป ก็ให้เพื่อนๆใช้หอกแบบนี้แทนนะครับ Favonius Lance เพราะว่าเราจะได้พลังงานธาตุได้ไว เราจะได้ ulti แบบบ่อยๆ <laughs> ส่วนถ้าไม่มีจริงก็ใช้เป็นหอกสร้างเอาก็ได้ คือเราจะไม่สร้างอันนี้เอาก็ได้นะ สร้างเป็นอันนี้แทนนะครับ เราจะได้โบนัสความเสียหายกายภาพ เผื่อใครไม่อยากเล่นท่าไม่ตาย อยากเห็นท่าโหดๆของเขาปาปักเสาบ่อยๆ ใช้เป็นหอกอันนี้ก็โอเคเหมือนกันในระดับหนึ่งนะ และในส่วนของ artifact นะครับก็จะแนะนำหลักๆ 3 เซต เซตแรกนะครับอาคิอิเปตาอันนี้ก็จะเพิ่มความเสียหายธาตุหิน 15%และเมื่อเราได้รับเศษเสี้ยวที่เกิดจากปฏิกิริยาตกผนึกความเสียหายที่ตรงกับเศษเสี้ยวนั้นของสมาชิกทีมทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 35%เป็นเวลา 10 วิด้วยกัน หรือเราจะใช้อันนี้เอาก็ได้นะครับ Retracing Bolide เมื่อเราใส่ 2 ชิ้นเพิ่มประสิทธิภาพของโล่ แต่เมื่อเราใส่ 4 ชิ้นนะครับ เมื่อเราได้รับการป้องกันจากโล่ การโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 40%ส่วนอีกเซตหนึ่งเซตที่ 3 ก็จะแนะนำเป็นเซต Gladiator เลย อันนี้เราก็จะได้โจมตีแรงๆมากขึ้นนะครับ ตัวละครที่ใช้หอกนะจะสร้างความเสียหายจากการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น 35% ได้ยากหน่อยนะฮะแต่ใช้ได้ยาวๆมากๆแต่นอกจากนี้ก็ยังมีพวกเซตอื่นๆนะอย่างเช่นเพิ่มความเสียหายของ skill ท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นใส่2ชิ้นแล้วก็ไปใส่อันอื่นเพิ่มความเสียหายธาตุหินเอาอีกก็ได้เหมือนกันนะฮะถ้าในกรณีที่เราอยากได้ ulti แรงๆกันนะนั่นแหละก็คือในส่วนของแนะนำนะครับแต่ไม่มีตัวละครทดสอบให้ดูเนาะงั้นก็เรามาลองต่อสู้แบบนี้นะฮะตัวละครทดสอบนี่แหละนะครับจะได้เห็นชัดๆเขามีโล่อยู่นะครับ เราก็เทือนไปเลยกด E ครั้งเห็นไหม monster ที่มีโล่ก็จะหายไปหมดเลย หลักๆนะฮะความเท่จะอยู่ที่ skill ที่5 <laughs> ต่อเนื่องครั้งที่5เตะหอกบึ๊บบึ๊บบึ๊บ ปลื้บ แทง ปักเสานะครับ ตกผลึกเดี๋ยวเราจะเอาโล่นะฮะ มาตกผลึกแล้วเปิดโล่ คือถ้ามี2เสามันจะเท่มาก เพราะว่า monster เนี่ยเขาก็จะสู้เราลำบากมากขึ้นแล้วก็นะครับถ้าเรามีกลุ่มดาวเยอะมากขึ้นไปจนถึงกลุ่มดาวเลเวล4ได้เนี่ยถ้าไม่ตายก็จะขยายขึ้น 20% เอฟเฟกต์การกลายเป็นหินนะครับก็จะเพิ่มขึ้น2วิและถ้าเราปลดล็อกไปถึงกลุ่มดาวที่6เมื่อ7 shield ได้รับความเสียหายตัวละครในขนาดนั้นจะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ 4% ของความเสียหายซึ่งปริมาณการฟื้นฟูครั้งหนึ่งเนี่ยจะไม่เกิน 8% ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครเรียกง่ายๆว่าเกือบอมตะนะครับอะไรประมาณนั้นเลย บึ้มถ้าไม่ตายนะครับ เตะหน้าพัง มีโล่แล้วเตะเข้าไปฮะสาด ปักเสาก่อนแล้วค่อยสู้ อ๋อไม่มีโล่นี่กระเด็นนะฮะ บึ้ม แล้วก็ถ้าไม่ตาย บึ้มหายนะครับ 22,000 22,000 <laughs> ล้อมๆเลย artifact ยังไม่มี ชุด หินเหรอเรียบร้อยนะฮะตกผลึก มีโล่อย่างนี้ทำยังไงปาปากไปก่อนนะครับให้โลกระเพื่อม โลกระเพื่อมโลกระเพื่อมแล้วเปิดโล่นะครับ ถ้าไม่ตาย เคลียร์ไปก่อนอ้าวมุดดิน เขาเรียกว่ามุดมิติเหรอมุดมิติเหรอ จืบ แทง แทง เอ้ย เฮ้ย หล่นมาแล้วหล่นมาแล้วถ้าไม่ตายเอาไปกินไม่ขี้ไม่เป็นไรนี่ต่อไปฮะ เลือดเราเยอะ ปึ้ม เฮ้ยเฮ้ย ปลืบตาม จบครับผม และนี่นะครับก็คือตัวละครใหม่ Zhongli เทพแห่งหินเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าเปิดมาไว้ในทีมมากๆแต่ถ้าถามว่าโหดไหมคือเขาก็โหดในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้โหดเวอร์วังอลังการเขาไม่อวยแล้วกันนะครับไม่ได้ <laughs> คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปละครับ